I will delete you!
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิว figure มวยปล้ำ Woken Matt Hardy จากชุด WWE Elite WrestleMania ครั้งที่ 36 นี่ก็เป็นรูปร่าง packaging ภายนอก ภายในชุดเนี่ยก็ยังมี Mick Foley Kofi Kingston แล้วก็ Booker T รวมเป็น 4 ตัว ถ้าเกิดซื้อครบเนี่ยก็จะมีประกอบร่างเป็น Dangerous Danny Davis ก็ใครที่ซื้อครบก็จะได้ไป ข้างในจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวแกะให้ดูเลยแล้วกัน ครับผมก็หลังจากแกะแพคเกจจิ้งมาทีนี้เรามาดูในส่วนของ detail ของหุ่นกันบ้าง ก็ศีรษะมีผมลงสีมาชัดเจน ผมงอกของแมตต์โวเคนแขนขยับได้ 360 หัวไหล่กางออกมือข้อมือหมุน จัดท่าได้สวยงามทั้งสองข้าง ข้างนี้มีมือ delete I will delete ก็โอ้โหมาดูเสื้อคลุมดีกว่า detail ชัดเจนนะครับ ทั้งตัวสวยงาม House Hardy ชัดเจน เฮ้ยเท่จริงครับ อันนี้ต้องเก็บครับ ก็เดี๋ยวลองถอดเสื้อมาดูบ้างดีกว่าได้ไหมเพิ่งแกะไปมั้งโอเคพังไหมเนี่ย โอเคครับ หลังจากแก้ผ้า Matt Hardy กันไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อย <laughs> แกะยากครับ ต่อไปก็มาดู detail ของตัวข้างในพี่แมทกันบ้าง ก็สวยงามนะฮะ เสื้อไม่ได้ใส่ ตัวขยับได้ชัดเจนไม่มีปัญหา โอเค ท้อง เท่ ผมชอบมากตัวนี้ เพราะว่ามันสุดยอด ดูที่กางเกง มีดีเทล ลายกางเกงชัดเจน ผมว่าเขา เมทัลนี่ จัดลายแมทมาสวยงามพอสมควร สวยครับสวยขาขยับได้ หมุนขาได้ หมุนข้อเท้า ข้อเท้าขยับได้ขึ้นลง อาจจะขยับซ้ายขวาได้ไม่เยอะ เพราะอาจจะจริงๆมันขยับได้ครับ แต่เหมือนมันจะติด ขากางเกง หัวเข่า สุด งอสุด กลางสุด เฟี้ยวฟ้าวครับ เท่มากพี่แมท ก็ของแถมเป็นหัวของเดนจรัสเดวิด ก็ วางไว้ มีแค่หัว นี่เป็นมือของ Matt Hardy ที่แถมมา คู่กัน เผื่อจะ เอาไว้เปลี่ยนจัดท่าทางได้ ผมชอบผ้าคลุมเขามากเลย ผมว่ามัน เท่ เท่จริงครับ ก็สำหรับใครที่ ชื่นชอบก็หาซื้อมาเก็บสะสมกันได้ ตัวนี้ ผมพอใจมากสำหรับ การสั่งซื้อมารอบนี้ ถือว่าคุ้มครับ ประเสริฐ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามนะครับ ก็ยังไงก็ ติชมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย แล้วก็จะพัฒนาคลิปต่อไปเรื่อยๆ ขอบคุณครับ